รัชชาเดินทางไปที่เมืองจูชูจังหวัดอิชิคาวะ
โอ้ยหนาวมากโอ้ยหนาว โอ้ยเอ้ย โอ้ยว่าแต่มาถูกทางหรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้ยหลงหรือเปล่าเนาะ คุณธรรมคีหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ครับ <laughs> สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
ที่นี่คือโรงงานมารุวะโคเกียวที่คุณทาคามิทำงานอยู่ วันนี้รัชชาจะมาช่วยงานที่นี่ มารุวะโคเกียวเป็นโรงงานผลิตเตาถ่านที่ขึ้นชื่อ เนื่องจากเป็นงานฝีมือจึงผลิตได้เพียงประมาณ 8,000 เตาเท่านั้น แต่ละชิ้นงานมีความละเอียด บางคนเรียกว่าเตาถ่านมหัศจรรย์ เราลองไปถามผู้ที่ใช้จริงที่กำลังใช้อยู่ในโรงแรมในพื้นที่นั้นกันดีกว่า
ไม่เหมือนกับย่างที่บ้าน ที่นี่อร่อยกว่าค่ะ ไม่แห้งด้วย
เรื่องความสดเนี่ยต้องยกนิ้วให้เตาถ่านครับ ใช้เตาถ่านย่างกิน อร่อยมากๆครับ
มีคนถามว่าเตาถ่านนี่ขายที่ไหน อยากซื้อกลับไปกันเยอะเลยครับ
เตาถ่านขึ้นชื่อเหล่านี้แหละ ที่ทำให้อาหารผ่านไฟมีรสชาติอร่อย ในจำนวนนี้มีเตาที่มีราคาสูงถึง 15,540 เยน ซึ่งขายดีมาก ว่าแต่แตกต่างกับเตาถ่านทั่วไปอย่างไรกันแน่นะ รัชชาอิตามะเอะทำได้ทุกอย่างครับ ช่วยทำเตาถ่านแบบสุดหรู
โอ้ยไม่นึกเลยว่ามีที่แบบนี้ด้วย คุณธรรมคิผมประทับใจจริงๆเลยครับ
ความลับเด็ดๆของเตาถ่านที่ซ่อนอยู่ใต้ดินคืออะไร นอกจากนี้รัชชาได้ร่วมรับประทานอาหารสุดหรูของคนในพื้นที่จากเตาถ่าน
โอ้อร่อยนะครับ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเตาถ่านนี้ได้ชื่อว่าเป็นที่สุดของญี่ปุ่น
รัชชาได้เดินทางมาถึงเมืองจูชูจังหวัดอิชิคาวะ เพื่อช่วยทำเตาถ่านที่ขึ้นชื่อ เริ่มจากไปเยือนโรงแรมแบบญี่ปุ่นที่ใช้เตาถ่าน ภายในโรงแรมมีลูกค้ากำลังปิ้งย่างอาหารบนเตาถ่าน ว่าแต่เตาถ่านนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกเป็นพิเศษนี่นา แล้วมันยังไงกันล่ะ
ข้างนอกจะกรอบข้างในจะนุ่มครับ
รสชาติซึมเข้าเนื้อดีค่ะ ดีจังเลยค่ะ
เมื่อถึงตรงนี้รัชชาจึงลองรับประทานอาหารปิ้งย่างจากเตาถ่านขึ้นชื่อนี้ด้วย
ความร้อนจากหน้าเตานี้ร้อนสุดยอดเลยนะครับ
ครับครับ
แบบนี้คือดีใช่ไหมครับ
ดีครับ ระดับของไฟต้องดี ถ้าแบบนี้อยู่ได้ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่านะครับ
นอกจากนี้
แล้วก็ต้องยกแบบนี้ได้ด้วย นี่เป็นลักษณะเด่นของมันนะครับ
ครับ ข้อดีของเตาถ่านแบบนี้อีกอย่างคือ มีฉนวนป้องกันความร้อน ถึงแม้ว่าข้างในจะร้อนเพียงใดก็ตาม ภายนอกไม่ร้อนเลย นอกจากนี้
โอ้นี่สุกปุดๆแล้วใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โห
ครับครับ ใช่แล้วครับ ข้างในจะนุ่มแต่ข้างนอกจะถูกย่างเต็มที่ นี่ก็เป็นลักษณะพิเศษของเตานี้
เหตุผลคือเมื่อเกิดความร้อนมากขึ้น จะเกิดแสงอินฟราเรด แล้วแสงอินฟราเรดก็จะกระจายไปยังเนื้อทุกชิ้นที่ยังไม่ได้รับความร้อน ทำให้เนื้อสุกและไม่ไหม้อีกต่างหาก
เตาถ่านไม่ร้อนแต่ปูร้อนนะครับ โอ้อย่างที่บอกเลยครับ
ครับ
ฉ่ำมากเลย
ใช่แล้วล่ะครับ
เนื้อนุ่มมากโอ้แบบนี้นี่เองเคล็ดลับสุดยอดเลยครับ
ครับ
โอ้ยอดมาก
เมื่อเข้าใจถึงข้อดีของเตาถ่านแล้วไม่รอช้าเดินทางไปช่วยผลิตเตาถ่านทันทีในตอนนั้น
ไปกันเลยครับ
คุณธรรมคิที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
คุณธรรมคิพามาอุโมงค์ที่อยู่ท่ามกลางป่าธรรมชาติยังไงกันนะเนี่ย
เราเก็บวัตถุดิบเอาไว้ที่นี่ครับ
อุโมงค์เหรอครับ
อุโมงค์ครับ
โอ้เหมือนเหมืองถ่านหินเลยนะครับเนี่ย
อ๋อครับเหมือนเลยครับ
โอ้ ดีกว่าที่คิดอีกนะครับโอ้ยอดมากเลย โอ้ตื่นเต้นจัง
ครับที่นี่เป็นที่เก็บวัตถุดิบสำหรับทำเตาถ่านยังมีเรื่องที่ทำให้ต้องตกใจอีกครับ
อันนี้เป็นดินเบานะครับ นี่ครับดีมากเลยดินแบบนี้
จริงๆแล้วตั้งแต่ผนังถึงเพดานเป็นดินเบาซึ่งเป็นวัตถุดิบในการทำเตาถ่านดินเบาเกิดจากการที่พืชแพลงก์ตอนทับถมกันมานานจนกลายสภาพเป็นดิน
ว้าวถึงโน่นเลยเหรอครับ
อ๋อครับขุดกันมาประมาณ20 ปีแล้วล่ะครับ
20 ปีเลยเหรอครับ
<laughs>
อุโมงค์นี้มีทางแยกราวกับกิ่งไม้ดูแล้วเหมือนทางพิศวงเลย
โอ้ทั้งหมดนี่ยาวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้ก็ประมาณ350 เมตรครับ
โอ้350 เมตร
ใช่ครับ
นี่นะยาวถึง350 เมตรทีเดียว
แล้วทำงานกันกี่คนครับเนี่ย
ในนี้3 คนครับเมื่อก่อนนี้หลายสิบคนเลยล่ะครับ
โอ้ โอ้
<laughs> ระวังนะครับระวังหน่อย
ตรงนี้ชันมากนะครับ
ระวังลื่นด้วยนะครับ
โอ้ข้างในอุ่นนะครับ
15 องศาตลอดปีเลยครับ
โอ้ยังไปต่ออีกเหรอครับเนี่ย
ไปอีกครับนี่ครับทางนี้ครับ มาเลยครับ
อ๋อทางนี้เหรอครับ
ครับทางนี้ครับ
อ๋อทางนี้นะโอ
ครับใช่ครับ
้
ทางนี้เลยครับ
อ๋อครับครับทางนี้นะ
ครับ
ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วโอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วแม่อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเลยครับมาเลยครับทางนี้ครับ นี่ครับ
อ่า
ขอบคุณมากนะครับ ชื่อรัชชาครับสวัสดีครับ
คนงานของเราคนนี้ชื่อคุณจิงเอกครับ
ครับ
คุณจิงเงะผู้มีประสบการณ์เชี่ยวชาญในการขุดดินเบา
กำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับ
ตัดเตาถ่านออกมา มาเป็นชิ้นๆหน้าตัดออกมาเรานำไป
ตัดออกมา
ไปขึ้นรูปที่ข้างบนนู่น
ครับนี่แหละครับเตาถ่านที่ตัดออกมาให้ผู้คนทั่วประเทศเตาถ่านทั่วไปจะใช้ดินเบาปั้นเอง แต่เตาถ่านของที่นี่ใช้วิธีตัดดินออกมาแล้วทำเป็นเตาถ่าน แล้วทำไมถึงทำแบบนี้ได้ล่ะครับเพราะอะไรกันเนี่ย
เหมือนคุกกี้เลยนะครับ
อ่าใช่ครับใช่ใช่
ดินเบาที่นี่มีความเหนียวแข็งจึงตัดออกมาทำเป็นเตาถ่านทั้งก้อนได้
ใส่หมวกระหว่างทำงานด้วยครับ safety safety
อ๋อครับครับครับ ครับใส่ระหว่างทำงานนะครับ
รัชชาเริ่มช่วยงานตัดดินเบาแล้วล่ะครับ
นี่เรียกว่าอะไรครับนี่ครับ
นี่เรียกว่าเทปโป
เทปโป
ครับ
ตรงปลายนี่คมนะครับ
ครับ ใช่ครับเดี๋ยวเราตัดตรงนี้นะครับ
อ๋อครับ ครับ
นี่ปืดปืดนี่เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับทำแบบนี้
ครับ อ๋อแบบนี้นะครับ โอ้
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โหนึกว่านิ่มกว่านี้เพราะดินเหนียวแข็งมากเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่อีดอกแรง เจ็บใจนัก เทมโปนี่แทงไม่เข้าอย่างที่คิดเอาไว้เลยอ่ะอุ้ย ยากจัง
ใหม่ๆก็อย่างเงี้ย
แม่เล่นเอาปวดแขนปวดขาเลยนะครับเนี่ย
ทำแบบนี้แทงไม่ค่อยเข้านะแทงตรงๆแบบนี้ตัวเราก็จะโยกไปด้วย
โอ้โห อ๋อครับ ครับ อ๋อครับ
โยกเยกโยกเยก
คุณจิงเงะทำสบายๆเหมือนไม่ได้ใช้แรงอะไรมาก กระเทาะดินออกได้อย่างง่ายๆ ในขณะที่รัชชาออกแรงมากๆ
มันต้องมีจังหวะ
ทำตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
อ๋อตั้งแต่8 โมงถึง 5 โมง้นะ
โอ
เนี่ย
เหลือแต่ทางนี้นะครับ
โยก โยกหลังเนี่ย
ทำตรงนี้ แล้วก็จะตัดออกมาได้
ใช่
การตัดดินในครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ 20 นาที ในที่สุด
เป็นไง
ทำร่องเสร็จหมดแล้วครับอ๋อ แขนกับไหล่กับเอวโอ้โหแย่
เป็นไง <laughs>
ก้อนสี่เหลี่ยมนี้นี่แหละครับ คือเตาถ่าน1เตา
เห็นตรงปลายนั่นใช่ไหมที่น่ะเป็นแหลมๆน่ะนะเสียบเข้าร่องนี่
อ๋อครับ ครับ อ๋อครับ
ครับดีแบบนั้นแบบนั้น ใส่แบบนี้
อ๋อครับ อ๋อครับ
ใส่แผ่นไม้ไป1แผ่นต่อจากนั้น
โอ้ยตื่นเต้นจังเอาเลยนะครับ
เอา เร็วเลยจัดหนักจัดหนัก
ฮึบโอ้ โอ้ยทำได้แล้วโอ้โห
แจ๋วแจ๋ว ทำได้แล้ว
โอ้ทำได้แล้วครับโอ้โหหนักมากเลย
อ้าว หนักดิ
โอ้
หนักประมาณ40 โล
โหก้อนละ40 โลนะครับ
ก็หนักสิครับ
โอ
เป็น้ไง <laughs>
ต่อจากนั้นก็ทำต่ออีกประมาณ2ชั่วโมง รัชชาก็ดูจะชำนาญขึ้น
ระวังด้วยนะ อันตรายอันตรายระวังระวังด้วย อ้าวระวังระวัง
อ๋อครับครับครับ
เดี๋ยวถอยไป มา
โอ้ไม่แตกด้วยเนาะ โอ้โห
ของเขาดี
เนื้อดี โอ้
เอาละพักก่อนนะ
อ๋อครับ
ทำกันมาวันนี้ก็ในที่สุดก็ได้6 ก้อนนะ
อ๋อครับ อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทางโน้นต่อ
อ๋อครับ
นะทางโน้นยังมีงานอีก
ทางโน้นก็มีงานเหรอครับโอ้ยรู้สึกเวียนหัวขึ้นมาแล้วสิโอ้ย
นะ โชคดีนะ
ดินที่ถูกตัดออกมาถูกขนไปยังโรงงานที่อยู่ใกล้ๆกัน ดินเบาที่เป็นวัตถุดิบในการทำเตาถ่านที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดในญี่ปุ่นกำลังจะได้เวลาเปลี่ยนรูปร่างให้เป็นเตาถ่านมหัศจรรย์แล้ว คนที่ก้มหน้าก้มตาทำงานที่โรงงานอยู่คนเดียวนี้ คือคุณโชเซะเขาทำงานนี้มา 40 ปีแล้ว ตอนนี้กำลังทำดินเหนียวที่มาเป็นก้อนให้เป็นรูปร่างที่เรียบร้อย
ทำตรงนี้ให้เป็นช่องหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อครับ ครับ
รัชชากำลังพยายามช่วยงานอยู่ครับ
เริ่มแล้วนะครับ
ครับ
นี่คือดินเบาสินะ
ครับนี่แหละครับดินเบาที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นแหละครับ
โอ้ดีที่สุดในญี่ปุ่นโอ้โห
ครับ
ดังนั้นจึงทำเป็นรูปร่างเตาได้เลย
เดี๋ยวจะให้ลองทำนี่ดูนะ แซะออกมาตามรอยๆนี้
ครับ
ตรงๆนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหม
อ๋อ ครับครับ โอ้ตื่นเต้นจัง
ตรงๆตรงๆ
มือสั่นอะ กดลงตรงๆนะครับแบบนี้นะครับ เฮ้ย มือมันเกร็งนะเนี่ย โอ้ใช่ได้หรือเปล่าครับ โอ้แย่แล้ว
รัชชาครั้งนี้สงสัยจะไม่รอด
เฮ้ย คือ แซะออกมากไปหน่อยนะครับ
ก็ใช้ได้แล้วแหละครับเดี๋ยวต้องแก้ไขนิดหน่อยนะ
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
รัชชาสบายใจขึ้นนิดหน่อยงานต่อไป
คุณรัชชาครับต่อไปนี่นำไปใส่เตาเผา
อ๋อ
หนักหน่อยนะระวังอ่ะ
โอ้ยแค่ยกก็หนักแล้วครับ
หนักนะครับ
อ๋อนี่คือเตาเผา
ใช่แล้วครับ
โอเคเตาเผาใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ ไม่ได้วางแนวขวางนะครับวางแบบนี้จะได้ไฟดีกว่าเลยครับเนี่ย
ครับใช่
อ๋อครับครับ เดี๋ยวผมยกมาเรื่อยๆนะ
เอาเลยเอาเลย
ครับ โอ้ยอุ้ยหนักหนัก
อืม
วางตรงนี้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวผมขนเอง
ครับ
เตาแต่ละชิ้นมีน้ำหนัก 17 กิโลกรัม ถึงแม้ว่าจะหนักน้อยกว่าตอนที่ตัดออกมาเป็นก้อนกว่าครึ่ง การยกจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งก็หนักเอาการ
สุดท้ายแล้วครับโอ้ ปุ๊บ เดี๋ยวปิดผนังนี่ใช่ไหมครับ
สิ่งที่นำมาปิดผนังก็คือ
อะไรครับเนี่ยเบาจังโอ้นี่ก็เป็นดินเบาหรือเปล่าครับ
พอเผาแล้วมันก็จะมีน้ำหนักเบาครับ
โอ้พอเผาแล้วน้ำจะหายไปก็เลยเบาสินะครับ โอ้
ต่อไปก็ไปจุดไฟ
จุดไฟ
ใช่แล้วล่ะครับ
จุดไฟนะครับ
ได้เวลาจุดไฟเตาเผาแล้วครับ
อ๋อติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ว้าว
ถึงตรงนี้มีงานอีกอย่างที่สำคัญ ผสมดินกับน้ำไปปิดช่องว่างตรงผนังเพื่อไม่ให้ความร้อนหนีไป
ปิดแบบนี้เหรอครับ
แบบนี้เนี่ยแหละครับ
อ๋อมาผมช่วยผมช่วยโอ้ยร้อนจังเลยโอ้ย โอ้ยร้อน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 อ๋อช่องนี้ใส่เข้าไป โอ้ร้อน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 
ไฟแรงแล้วล่ะครับ
อ๋อใช้ได้แล้วนะครับ โอ้โห
ตรงนี้ใช้เวลาประมาณ 2 วัน อุณหภูมิของเตาเผาสูงขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายอุณหภูมิจะต้องขึ้นสูงถึง 700 องศา เนื่องจากเผาด้วยความร้อนสูงเช่นนี้ จึงได้เตาเผาที่แข็งแรง เมื่ออุณหภูมิสูงถึง 700 องศาแล้วก็จะหยุดไฟ แล้วให้เย็นลงเองเรื่อยๆ รอมาแล้ว1 คืน
วันนี้จะเปิดดูนิดหน่อย แล้วก็ปล่อยให้เย็น พรุ่งนี้เช้าเราจะได้นำไปส่งได้นะครับ
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
ตอนนี้อุณหภูมิของเตาเผายังอยู่ที่ 250 องศา ซึ่งก็ยังร้อนอยู่ ต้องใส่ถุงมือพร้อมที่จะเปิดช่องที่ปิดไว้
โอ้ยร้อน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 โอ้โห
<laughs> ร้อนนะครับระวัง
โอ้ยร้อนครับ
แล้วนำบล็อกข้างบนสุดออกมา
เอาออกนะครับ อ๋อ
ร้อนนะครับระวังระวังด้วยนะครับ
โอ้ยร้อนมากโอ้ออกแล้วออกแล้วออกมาแล้ว
<laughs> ระวังนะครับ
นี่ครับ
สภาพเป็นยังไงกันแน่นะ
โอ้โหเยี่ยมมาก
โอ้เยี่ยมมากเลยครับโอ้โห
<laughs> ออกมาได้สวยมากๆ
ว้า
กว่าจะนำเตาถ่านออกมาจากเตาเผาได้ใช้เวลาถึง 4 วัน ก่อนที่จะนำไปเข้าเตาเผา เตาดินที่ยกไปมีน้ำหนักถึง 17 กิโล แต่หลังจากที่เผาแล้วมีน้ำหนัก 7 กิโล
เผาออกมาได้สีสวยแล้วก็เสียงดีด้วยนะครับเนี่ยครับ
โอ้เหรอครับ
ต่อจากนั้นทาสี ตอกตะปู เตาถ่านที่ตัดจากก้อนดินก็เสร็จสมบูรณ์ เป็นเตาที่มีความแข็งแรงมาก ในเรื่องของการกันความร้อนก็เป็นเลิศ นี่แหละเตาถ่านดินเบา 100% หลังจากที่ช่วยงานแล้ว มีอาหารจากเตาถ่านมหัศจรรย์เป็นรางวัลที่ช่วยทำงานรออยู่
โอ้ยทนไม่ไหวแล้วครับเนี่ยโอ้โห
กลิ่นหอมแล้วนะ
ใช่ครับ
<laughs>
ของที่ย่างบนเตาถ่านที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นนี่เป็นของแถวนี้หรือเปล่าครับ
นี่เป็นเนื้อวัวโนโต้นะครับ
โอ้ โอ้เนื้อวัวโนโต้เลยเหรอ
ครับใช่ครับ
พอย่างด้วยเตาถ่านน้ำมันส่วนเกินก็จะออกมาแหมน่ากินจัง
แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ
โอ้สุดยอดครับ อืม
<laughs> เป็นไงครับ
โอ้ยอร่อยมาก
อร่อยไหม เออ
อืม บาร์บีคิวขั้นเทพเลยการทำงานของราชาเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ช่วยได้มากเลยครับ ต่อไปก็ขอความกรุณาอีกนะครับ
ฮะ นี่นายใช้เน็ตทรูแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่านายยังใช้เน็ตเดิมอยู่ เน็ตทรูมันดียังไงอะ โอ้แม่เจ้า นี่เร็วมากอะติดตอนนี้อยากได้ดูทรูวิชั่นฟรี
อัปเกรดความสุขให้ครบทั้งบ้าน ด้วยเน็ต True สุขคูณ 2 12 เมกแรง แถมได้ดู True Vision 78 ช่อง เพียง 699 บาทต่อเดือน เน็ตแรงขนาดเนี้ยโทรเลย 1686 ถึง 31 กรกฎาคมนี้
รัชชาเดินทางมาถึงซัปโปโรโจงไงชิโจ
ดูเหงาเหงาเงียบนะ ยังไงกันเนี่ย
แต่เมื่อแอบดูภายในร้าน
ว้าวไม่เงียบแฮะอะไรกันเนี่ยโอ้โห คนเต็มไปหมดเลย โอ้คนเยอะได้ขนาดนี้เนี่ยโอ้โห ตกใจมาก ร้านดังมากนะเนี่ยโอ้โหคนเพียบ โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนนี้แหละครับเจ้าของร้านอาระทงร้านราเมนขึ้นชื่อในซัปโปโรคุณทากายามะ
ไม่เข้าแถวข้างนอกนะครับเพราะว่ามันหนาว
ใช่ครับ
ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่9 โมงแล้วก็น้ำซุปหมดเมื่อไหร่ก็ปิดเมื่อนั้นแหละ
หมดประมาณกี่โมงครับ
ส่วนใหญ่ก็จะหมดประมาณบ่าย 3 โมงแหละครับ
หมายความว่าขายประมาณ 6 ชั่วโมง สิ่งที่ลูกค้าติดอกติดใจก็คือ นี่ครับ จริงๆแล้วมีความลับอยู่ในน้ำซุปครับ
น้ำซุปอร่อยมากเลยแหละครับมีลักษณะเฉพาะตัวทีเดียวแหละครับ
น้ำซุปไม่เหมือนที่อื่นเลยล่ะค่ะ
อร่อยมากครับ
น้ำซุปชักน่าสงสัยซะแล้วสิ รสชาอิตามะเอะทำได้ทุกอย่างครับ ช่วยงานร้านราเมนขึ้นชื่อแถวยาวที่ซัปโปโร เมื่อพูดถึงราเมนซัปโปโรทุกคนจะนึกถึงมิโซะราเมนแต่น้ำซุปของร้านอาราทงไม่มีมิโซะครับ
ครับมาแล้วครับโชยุครับ
ต้องเริ่มจากน้ำซุปที่ใครๆก็พูดถึงสักคำ
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นรสเบาๆจืดๆแต่มาเข้มข้นทีหลังกระจายทั่วปากเลยครับแม่ดีจริงๆ
คุณทากายามะมาทำหน้าตกใจตอนนี้ไม่เร็วไปหน่อยเหรอ และเมื่อรับประทานเส้นเข้าไป
เส้นก็เหนียวนุ่มนะกรึบๆมันดีครับน้ำซุปกับเส้นเข้ากันดีมาก โอ้อะไรครับเนี่ยน้ำซุปนี้
อ๋อนี่คืออาระของปลาครับ
อาระของปลา น้ำซุปของร้านนี้ใช้อาระของปลานั่นก็คือหัวปลาก้างปลาและกระดูกหมูในการทำทั้งสองอย่างนี้ทำให้ได้น้ำซุปรสชาติเป็นเลิศ
มาบ่อยไหมครับ
อาทิตย์ละประมาณ3 ครั้งได้ครับ
อ๋อโอ้โห
มาจากโตเกียวค่ะลงมาจากเครื่องบินก็ตรงมานี่เลยนะคะ
คุณทากายามะเป็นชาวจังหวัดชิบะเคยทำงานเป็นผู้จัดการร้านราเมนขึ้นชื่อที่ชินจูกุ เขาอยากทำน้ำซุปให้ได้รสชาติเป็นเลิศเมื่อ2 ปีที่แล้วจึงตัดสินใจมาเปิดร้านนี้ที่ซัปโปโร
ในการที่จะใส่อาระของปลาสดๆก็ต้องได้มาจากตลาดซัปโปโรโจไงก็เลยอยากทำร้านที่นี่นะครับ
เพื่อให้ได้น้ำซุปที่ดีที่สุดก็เลยเลือกสถานที่ที่อยู่ใกล้ตลาดซัปโปโรโจไงมากที่สุดนั่นเอง
น้ำซุปของเรา ตอนนี้มีแต่กระดูกหมูเท่านั้น หัวหมูกับกระดูกแล้วก็ใส่อาระของปลา
ตอนนี้จะไปช่วยงานซื้ออาระครับ
ซื้ออาระที่นี่เหรอครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้สวัสดีครับเข้าไปนะครับ
ซื้อปลาแบบไหนกันล่ะครับเนี่ย ตรงนั้นไง
นี่เหมือนลูกปลากูสเลยนะครับ
อ๋อไม่ใช่ครับนี่ปลาคาจิคะครับ
ไม่เหมือนปลากูสเหรอครับ
ครับไม่เหมือนครับ
ครับคาจิคะ หน้าตาอาจจะดูน่าเกลียดไปหน่อยแต่เมื่อลงไปอยู่ในหม้อแล้วอร่อยแบบที่หยุดไม่ได้เลยทีเดียวจนได้ชื่อว่าปลาที่ทำให้หม้อพัง
แม่ทำหน้าที่ให้น้ำซุปที่อร่อยนะครับแม่เยี่ยมจริง
ๆนอกจากนี้ปลาสดอื่นๆก็ถูกนำมาทำน้ำซุปเช่นกันที่มีของดีๆมาทำอาหารแบบนี้ก็เพราะอยู่ใกล้ตลาดนั่นเอง และมีอะไรบางอย่างส่งมาที่ร้านครับ
โอ้ยใหญ่จัง สุดยอด
นั่นก็คือ
ชแวบโอ้ย
มังุโระครับ
มังกุโระ
ใส่ในซุปด้วยครับ
หัวปลามังงูโระก็ใส่ในน้ำซุปครับ มีแต่ของดีๆที่ทำให้น้ำซุปออกมาอร่อยทั้งนั้น ส่วนขั้นตอนในการทำน้ำซุปทั้งหมดเป็นวิธีการเฉพาะของคุณทากายามะครับ
ก็ต้องล้างน้ำครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ล้างข้างนอกครับ
อ๋อฮะ
วันนี้อุณหภูมิต่ำสุด-6 องศา และในขณะที่ล้างปลาผ่านไปไม่กี่นาที
เป็นไงครับ
โอ้ยว้าย ดูนี่สิครับโอ้โห
นิ้วแดงหมดเลย
ต้องอดทนครับ
โอ้
ความอดทนเป็นสิ่งสำคัญครับเคยฟังเพลงทอทหารอดทนไหมครับ
โอ้ยความอดทนก็มีขีดจำกัดนะ
นั่นแหละครับแบบนั้นแหละครับ
อืม
เดี๋ยวน้ำซุปจะเหม็นคาวครับนี่งานสำคัญนะล้างเนี่ยงานล้างเนี่ย
เออ อ๋อครับ
และเมื่อล้างสะอาดแล้วก็คิดว่าน่าจะได้เวลาที่จะนำลงหม้อต้มแล้ว แต่ว่า
แล้วก็นำไปเข้าเตาอบก่อน
อ๋ออบแล้วครับอ๋อ
ครับ มา
ครับยังมีขั้นตอนอีกอย่างหนึ่งก่อน จากการนำไปอบจะทำให้ไม่มีกลิ่นคาว และจะมีแต่ความอร่อยออกมา หลังจากนั้น1 ชั่วโมง
เปิดได้เลยครับเปิดเลย
ว้าออกมาแล้ว อุ้ยร้อนร้อน
อ้าวร้อนนี่ครับระวังครับ
โอ้ร้อนร้อนอุ้ยร้อนอีกแล้วโอ้โห อุ้ยร้อน โอ้หัวมังคุโระใหญ่มากออกมาแล้ว โอ้โห
เพียงแค่นี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วที่จะนำมาประกอบอาหาร
เอาไว้ไหนครับ เอาไว้ไหนครับ
บนนี้เลยครับบนนี้เลยนั่นแหละ
อ๋อครับครับ อ๋อโอ้โหอุ้ยร้อนโอ้
เนื้อจะนุ่มมากไม่ค่อยเป็นก้อนนะเห็นไหม
อ๋อเป็นก้อนดีกว่าใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ถ้าเป็นไปได้
ต่อไปก็หัวปลามังุโระทั้งหัว
ทั้งหัวเลยนะครับ
ยกมาเลยครับยกมาเลย
อ๋อลงไปเลยลงไปเลยลงเลยนะ
ครับ นั่นแหละ
อ๋อลงไปแล้วครับโอ้หัวปลามังโรโอ้จมไปแล้วว้าว
ต่อจากนี้ใช้ไฟแรงต้มไป3 ชั่วโมง
ตั้งไฟไว้ 3 ชั่วโมง ปล่อยทิ้งไว้ 1 คืน วันรุ่งขึ้นก็จะได้น้ำซุปที่แสนอร่อยเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ มาถึงตอนนี้ผู้จัดการร้านมีข้อเสนอ
อยากทำ เมนูใหม่
อยากทำเมนูใหม่ ช่วงต่อไปรัชชาจะช่วยทำเมนูใหม่ของร้านราเมนดัง มีวัตถุดิบบางอย่างส่งมาที่ร้าน วัตถุดิบอะไรที่ทำให้ตกใจ
หาเข้ากันไหมเนี่ย
ร้านอาระทง ร้านราเมนชื่อดังของซัปโปโร เมนูใหม่ที่คุณทากายามะอยากทำก็คือ
ถ้าทำซึเคเมงจะน่าสนใจไหม
นอกจากนี้เขาเกิดความคิดบางอย่าง จึงจะไปเลือกวัตถุดิบ และให้รัชชาไปเลือกด้วย สิ่งที่ทำให้สายตาของรัชชาหยุดลงก็คืออิคุระ แล้วจะนำไปใช้ในการทำราเมนได้ไหมนะ
อืม สุดยอดนะกระจายเต็มปากอิคุระจะเข้ากับราเมนไหมเนี่ยฮะ
กินกับข้าวอร่อยนะ
ถ้างั้นขอวางไว้ก่อน ต่อไปถ้าพูดถึงฮอกไกโดในฤดูหนาวก็ต้องปูทาราบะ พอเปิดดูเนื้อข้างในแน่นมาก
อืม
หวานนะใช่ไหม
อืมหวาน หวานมากอืม
น้ำซุปอร่อยแน่ๆเนี่ยแจ๋ว
อ๋อได้น้ำซุปอร่อยแน่
และแล้วรัชชาก็เลือก
ๆน่าจะใส่ปูทาราบะนะ ขอร้องละ
ขอบคุณครับ
โอ้ได้เลยครับแล้วก็ปูขน3ตัว
ครับได้ครับแพ็คเลยนะครับ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่ง
โบทาระ
ดูเหมือนเขามีความคิดอะไรดีๆ คุณทากายามะจะทำราเมนแบบไหนจากวัตถุดิบที่รัชชาเลือกกันนะ ไม่รอช้าเริ่มลงมือปรุงอาหารแล้วครับ นำปูทาราบะที่หั่นแล้วลงกระทะจีน แล้วนำอะไรขาวๆใส่ตามลงไป
ย้ายความอร่อยกับกลิ่นหอมของปูทาราบะไปที่น้ำมันหมูครับ
โอ้ย้ายเหรอครับ
ครับ
เมื่อนำน้ำมันหมูใส่ลงไป สิ่งที่ได้มาก็คือน้ำมันกลิ่นหอมที่มีความอร่อยกับกลิ่นหอมของปูทาราบะ แล้วนำไปใส่ในน้ำซุปของร้าน และปูขนที่รัชชาเลือกมาได้ใส่บัตเตอร์เป็นท็อปปิ้งเพื่อเพิ่มความอร่อย เมนูใหม่ซึเคเมงในครั้งนี้ทำไม่นานนักก็สำเร็จลงด้วยดี รัชชาขอลองชิมทันที
โอ้อร่อย ปูให้รสชาติที่
แน่นอน
ยอดเยี่ยมมากเลยดีมาก
ครับ
โอ้สุดยอดครับ
รสผู้ดีมากๆครับ
สตาฟทุกคนก็ชอบ แต่ เมื่อคุณทากายามะรับประทานไปแล้ว สีหน้าเหมือนยังมีอะไรคาใจอยู่
เวลาที่ลูกค้ากินยังไม่มีความตกใจว่าเอ๊ะนี่อะไรนะ ยังไม่มีตรงนี้เลยนะ
น่าจะมีอะไรบางอย่างสะท้อนออกมาจากลูกค้า และในตอนนั้น
ตรงนี้ต้องโบทาระ
ไม่นึกเลยว่านี่จะเป็นทีเด็ดของรัชชา เขานำโบทระที่เลือกมาจากตลาด หั่น ปั่น แล้วก็ลองใส่เป็นท็อปปิ้งดู จะถูกใจผลที่คุณทากายามะต้องการให้สะท้อนออกมาหรือไม่ คุณทากายามะลองรับประทานครั้งที่สอง
รสชาติของปูที่มีอยู่ตอนแรกหายไปฮะ
ผมว่ารสชาติดูปนกันไปหมดเลยครับ
ดูเหมือนผลสะท้อนออกมามากเกินไป ตอนนี้ต้องย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของการทำเมนูใหม่ แต่ว่า
ผมคิดอะไรขึ้นมาได้แวบหนึ่งก็คงน่าสนใจนะเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยใช้มาก่อนด้วยนะ
ครับ
วัตถุดิบที่คุณทากายามะคิดออกนั้นคืออะไรกัน
ว่าจะใช้ของดองเนี่ย
หา โอ้ชิโอคาระเหรอ
ปลาหมึกดองเหรอ ราเมนที่ใส่ชิโอคาระแบบนี้ยังไม่มีนะครับ เขาลงมือทำแล้ว
จะเริ่มทำอะไรก่อนครับ
ผัดครับ
โอ้
ผัดก่อน
ครับ
คุณทากายามะเริ่มจากผัดปลาหมึกดองที่ใช้ในการทำราเมน แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ คราวนี้นำกระทะเข้าเตาอบครับ มีเรื่องให้แปลกใจอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียว สตาฟทุกคนมองอย่างใจจดใจจ่อ
ชิโอคาระ ว้าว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 ออกมาได้ดีนะฮะโอ้ดีใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
ดูดีครับดูดี
และยังมีการทำน้ำจิ้มชิโอคาระปรุงพิเศษที่ได้จากการปั่นในมิกเซอร์ ต่อจากนั้นใส่ลงไปในน้ำซุป แล้วเมนูใหม่ชิโอคาระซึเคเมงของคุณทากายามะก็เสร็จสมบูรณ์ เมื่อเป็นชิโอคาระแล้ว รสชาติจะเป็นอย่างไร
นะฮะ
ว้าวเข้มข้นรสชาติล้ำลึกมาก
แม่ผมก็ว่างั้น
รสชาติของปลาหมึกเต็มๆเลยนะครับโอ้ยนี่ถือว่าอร่อยมาก โอ้ยลองพูดสิ
ไม่เหม็นนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่มีกลิ่นแต่ว่ามันกำลังดี
แบบนี้ใช้ได้เลยไหม
ใช้ได้ครับ
เป็นรสชาติที่คุณทากายามะพอใจ สุดท้ายก็เพิ่มหมึกปลาเป็นท็อปปิ้ง พรุ่งนี้ก็นำออกมาให้บริการได้เลย วันรุ่งขึ้น ราเมนเมนูใหม่ที่ตั้งชื่อว่าอิชิโฮโนะซึเคเมงเพราะมีความหมายว่าปลาหมึกดอง ต้องดูปฏิกิริยาจากลูกค้าก่อน จึงกำหนดจำนวนในการรับประทาน
เปิดร้านแล้วครับ เปิดแล้วครับ โอ้
เปิดร้าน 9 โมง วันนี้ลูกค้าก็มากันแต่เช้า แค่1 ชั่วโมงลูกค้าก็เข้าแถวเต็มร้านแล้วล่ะครับ
มาแล้วครับโอ้ร้อนนะครับโอ้มาแล้วมาแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคนติดอกติดใจในรสชาติขิงน้ำซุปที่ทำจากอาระของปลาสดๆกับกระดูกหมู ลูกค้ามาเรื่อยๆ รัชชาจึงงานยุ่งมาก
ครับเชิญได้เลยครับ
สมกับเป็นร้านที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแห่งหนึ่งในซัปโปโร ใกล้จะเที่ยงแล้ว แถวที่เข้าคิวกันในร้านก็ยังยาวอยู่ ของที่จะต้องล้างก็กองมากขึ้นเรื่อยๆ ร้านนี้ปกติมีสตาฟ 5 คน แต่ก็ไม่พอเพราะทุกคนงานยุ่งมาก รัชชาจึงทำหน้าที่รับผิดชอบล้างชาม เพื่อให้กองชามที่สุมอยู่นั้นลดลง
โอ้ มาเรื่อยๆเลยครับแม่ไม่ขาดสายเลย โอ้
เปิดร้านมา3 ชั่วโมงแล้ว แต่ว่า
ดูเหมือนว่าซึเคเมงยังไม่ออกเลยนะครับ
เออ ครับคุณรัชชาช่วยโฆษณาหน่อยสิครับ
อ๋อวันนี้มีเมนูใหม่นะครับมีแค่30ชามเท่านั้น ฮิชิโฮโนะซึเคเมงครับ
ลูกค้าเริ่มสนใจเมนูใหม่ และในที่สุด
อ๋อขอบคุณมากครับ ราเมงจำนวนจำกัดราเมงจำนวนจำกัดครับ
ครับ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วนะ
แม่ทำจากใจเลยนะครับชามแรก
แน่นอนครับ
มาแล้วค่ะสึเคเมงค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
รสชาติเป็นยังไงบ้างนะ
ปลาหมึกใช่ไหมคะ
โอ้ รู้เลยใช่ไหมครับ
อืมทุกคนน่าจะชอบอะค่ะ
รสชาติแบบนี้ครั้งแรกหรือเปล่าครับโอ้ครั้งแรกโอ้โห
ครั้งแรกเลยค่ะค่ะ
หลังจากนั้นก็เริ่มมีลูกค้าสั่งซึเคเมงเรื่อยๆ นี่ก็อีกชาม
ซื้อเคเมงจำนวนจำกัดมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ
รสชาติปลาหมึกสุดยอดเลยครับ
ดีใช่ไหมครับ
ดีเลยละครับ ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยครับ
โอ้
อร่อยฮะ
ลูกค้าชอบนะ
ขอบคุณครับครับ
รู้รสชาติของปลาหมึก โอ้เยี่ยมจริงๆเลย
รสชาติของปลาหมึกเหรอ
คุณทากายามะพอใจมาก หลังจากนั้นก็ยังมีลูกค้าเข้าร้านมาไม่ขาดสาย ณ ขณะนี้เปิดร้านมาได้ 5 ชั่วโมงแล้ว
โอ้แย่แล้ว คุณทากายามะ
ครับ
น้ำซุปมีแค่นี้เหรอ
มองเห็นก้นหม้อแล้วนะ
มีน้ำซุปเหลืออีกนิดหน่อย
พอแค่นี้ครับ
แค่ลูกค้าที่อยู่ในนี้เท่านั้นนะครับ
ครับ
เอาป้ายออกนะ
ช่วยเอาป้ายออกด้วยครับ
อ๋อ เอาละ เอาละธงปิดร้าน
วันนี้ปิดเร็วกว่าปกติ 30 นาที บ่าย 2:30 น้ำซุปขายหมดเกลี้ยง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้
ขอบคุณครับ ทั้งหมด250ชามนะครับ
โอ้ทั้งหมด250ชามขายหมดเลย เมนูใหม่กี่ชามครับ
15 ชามครับ
เดือนนี้ฮิชิโฮโนะซึเคเมงมีจำนวนจำกัดวันละ 30 ชามเท่านั้น ถ้าไปซัปโปโรอย่าลืมแวะไปชิมกันให้ได้นะครับ